ผีผวน
งามแห้งสีเพิ่น
นี่นะครับ
แต่พี่น้องสีสันของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ
ผม
จะเป็นสีแดงจ้ะนี่ ผุดมาผอมฝนเลยเด้อจ้ะสีนี่กำลังสีเฮิมเนาะจ้ะนี่
หน่อนางดิน
โอ้ตัวนี้แล้วสิคักบินเลย
แห้งจึกนั่นล่ะ
นั่น
เฮ้ย
พุ่นดิ
แม่นไหม
วุ้ยสุดยอด เฮ้ยหน่อใหม่
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกับบ้านมีกับหนึ่งในตอนเที่ยงของวันที่อะไรหนึ่งวันนี้
ของวันศุกร์เนาะจ้าตัวก่อนวันที่23จ้าเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2567จ้า
เพราะว่ามาวันนี้มาบ้านวินนะครับอยู่ในเขตบ้านคำสำราญตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็วันนี้มาหาเบิ่งหน่อไม้น้องหนึ่งเนาะ
มื้อนี้พาเขาป่าหน่อไม้ก่อนเนาะไอวินเนาะ
แม่นครับก็เบิ่งหน่อไม้นำหาเบิ่งผีพวนนำครับพ่อแม่พี่น้องเกิดกระลุ่นเบิ่งครับเคยเห็นบ่หน่อผีพวนเป็นแนวใดเนาะ
แม่นจ้า สิเป็นสีใดเป็นหน่วยแบบใดเนาะ
แม่นครับการน้ำลำโดมใหญ่และบรรยากาศทางหลังนี้นะครับ
แม่นจ้า
ไปลุ้นกันเบิ่งครับสิมีจังไดแน่มื้อนี้เนาะ
สิได้ยังแน่สิมายังแน่เนาะ
ไปครับ
ป่าจ้า
เริ่มต้นเข้ามาก็ เบิ่งเอาหนอตำเพิ่นนี่ก่อนนะครับ นี่ครับลักษณะ หน่อไม้ไผ่ป่านะครับ
มื้อนี้บ่ได้เอามอเตอร์ไซค์มาใส่ได้หน่อยบินเนาะ
แม่น
เพราะว่าหน่อไม้
มื้อนี้เอารถ
หลายแฮงเลยจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
ไถมาใส่เลยครับ <laughs> มื้อนี้จะพากันไปเบิ่ง
แล้วก็ลุ้นกันเบิ่งว่าสิได้หลายสมเอารถไถมาบ่เนาะไอ้วินเนาะ
แม่น หนึ่ง ทางในก็ยังเป็นจีกันอยู่
แผนกซับบ่แม่นอีกแล้วล่ะไอ้วินเอ้ย อ้าว เด้อ มันต้อง
น้ำเลยครับลายเนี่ยจักหน่อย
นี่
นี่มันนอนางบ่ตรงนึง
โอ้ แม่นอรุณและไอ้วินคันแนวนี่
มันนี้ก็สิพยายามคัดแล้วจะนอนางนี่แหละครับ
แต่ว่าน้อยเหงาก็เอากับสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหน่อยวินเนาะ
แม่นไทยเป็นบางนอคือกันแหละครับ
คน
ไม่นอนางอยู่ว่าตรงนึง
เกือบหนังบ่ไอ้วิน น่ะ
พุ่นนะ
โอ้ยขวมขาวขวมบวบ
แม่นางบ่น้องหนึ่งนี่
ขาว นี่จ้ะ
ผลสายขึ้นมาแนวนี้แหละครับ ปงใหม่เฮ้อฟังเสียง
อ่อนเลยเดี๋ยวนี้น้อยวินเนาะ
นี่แหละนอนหนึ่ง ขาดว่านาง
ทั้งดินมันน้อยวิน ขาดว่าอีกแล้วมันบ่
หาขัดเอานอนางซะก่อนครับบัน นอยาวเพิ่นนอซ้ำหนึ่งยังเอาใส่สอบปุ๋ยไปเลยเนาะ
แม่นจะเบียขึ้นรถเลยเนาะ
แม่น หลายแห่งนะครับ
พุ่นโอ้ย ขาวจนพูนเลยได้ตัวนี้วิน
นี่ละนอนาง
เนี่ย ผู้ซับอยู่ไกลเนี่ย แม่นบ่บัด
โอ้ยขาวๆลงเล็กๆเห็นบ่
อ้าว อ้าว โอ้ย
อ๋อธรรมดาวันหนึ่ง
แม่นจ้ะ น้องธรรมดากันไงคือเก่า นี่เดวิน ใหญ่ๆเพิ่นนี่เด้
ตัวนี้เนาะรุ่นเผา ตัวนี้เอาใส่สอบ หน่อไม้ป่านี่ดงนี่ก็เป็นสาธารณะได้ครับ แถบนี้เพิ่นเอิ้นท่ากุตพลเนาะครับ ฟังทางตรงข้ามก็สิเป็นบ้านเมกใหญ่นะครับ ฟังทางนี้ก็เป็นบ้านคำสำราญนี่ครับดงไม้ไฟป่าเบิดล่ะครับนี่ แม่นบ่
เดี๋ยวทดสอบก่อนนะพี่ แต่ว่ามันขึ้นมาในดินใสใหม่ๆเลยเนาะ
โอ้ยพุ่นน่ะ หลีใต้ดินแนวนี้ตัวนี้ครับ
นั่งดินบ่
หลีว่าแม่นหน่อไม้เพิ่นนะ ถ้ายับขึ้นมาถึงจักหน่อยหนึง
ได้แล้ว นั่นเด้เพิ่นอ่อน นั่น
เฮ้ย
พุ่นดิ
หนอนาง
อวบเลย
นี่แม่นบ่น้องนึง คัดหนอนางมื้อนี้
โอ้ยตัวนี้ก็งามแท้ ข้างหลังเป็นน้ำคอไฟ
ขุดธรรมดาต้องขุดลงไปสิเลิกๆครับ
ขาวๆหน่อยวินเนาะ
แม่น
คุณนะจ๊ะ คุณนะโอ้ยพุ่น พุ่น อุ้ย นั่น ซับเดียวเลยเด้อไอวิน
เอาไปต้มจืดละหวานจะได้ครับหนอนางนี่ครับ อ๋อ
เอา นี่สินะ โอ้ยหาผิดหมองตัวนี่
พุ่นน่ะน้องนึง
พุ่นโอ้ยอ่อนๆเลย
ไปหักถึง
<laughs> เอาได้ยีดอกเนาะ
เปลี่ยนแผนกเบิ่งนะครับ น้องนึงบ่คล่องปานใดครับบ่แม่นลูกลำโดมคือบาวินเนาะ
เอาไปเลย
น้องนึง
โอ้ตัวนี้คือขาวแห้งแท้
ลูก น้องนึงลูกปลาเห็ด
น้องหนึ่งหาแต่เห็ด <laughs> ฮะ ขาวเทวินนอนนี่
เป็นจังไดบุ
แม่นอนนั่งดินอยู่บ่ คืออวบแท้
แม่นอยู่พี่มาเบิ่งใกล้ๆนะครับ
จ้ะ อ้าว
เอาลงมาเพิ่นก็จะเป็นขาวๆอยู่เนี่ยอย่างมึงก่อนครับมองได้ หยุดจังหวะ
มองได้อ่อนบ่ไอ้วิน โอ้
ข้างเลยครับบาน
ได้บ่ ขาดแล้วละน้องนึงว่ะ
ก็จะได้แบบเป็นเพียงออกมาแนว้นี้เลยเห็นบ่ครับ
โอ ย งามขาวจนพูนเลยเนาะ
แม่น อีก
เอาซับเลยไอ้วินเอายาวๆให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งนำเลยว่าหลายซ้ำใด นั่งดินอีกบ่นี่
ต่อขึ้นมาแม่น
โอ้ย
ต้องขุดลงไปแนวนี้นะครับ
จังสิเห็นนอนอ่อนขาวๆพุ่นเนาะ
แม่น
พุ่นน่ะ
นี่ก็เอาหอดคอเพิ่นแนวนี้
เอาเลยไอ้วิน โอ้ย
อ่อนเลิกอยู่ตัวนี้
เอาซับเลย พุ่นหยัวเลยน้องหนึ่งว่ะ น่าได้อีกแล้วจ้ะเอาพูดต่อเลย ตัวนี้บ่ได้บ่
ตัวนี้เต่า
โอ้ นี่นะนอนนั่งดินเพิ่นหน่อยวินเนาะ
แม่นบ่นี่เบิ่ง
จะเกิดสิเกิดไก่กอเนี่ยเด้อจ้ะนี่
บอกวิธีทางนึงแหละครับว่างั้น
แม่นจ้ะ
เป็นจังไดนะครับบาดเนาะ
สิได้คือไอ้วินบ่เนาะจะเคยหาแต่เห็ดหน่อยวินเนาะ <laughs> บ่ค่อยได้มาหาหน่อใหม่แนวนี้
ขุดลงมาคือส่งนี่ส่งคืออยู่ครับ คือนอนนั่งดินนาน เหยื่อนใช้แห้งจึ๊กนั่นล่ะ
อุ้ยได้แล้ว นี่
คือมองมันมาลงนึง
ได้อยู่ได้อยู่นี่เด้บ่ถือจังใดพุ่น
ครับ ขางาไผ่
สิเอาหยากเนี่ยบ่จักไอ้วินเลยตัวนี้ มาซับให้มันขาดจ้ะ
ขัดใส่เอานอนางเนาะ
แม่นจ้ะ พุ่น ใหญ่เลยงามๆเลยเนาะ เอาได้แล้วได้ไอ้วินนั่นอุ้ย ได้แล้วเท่านี้
งามเนาะ
เพอร์เฟกกูมู
แม่นบ่น้องนึง
น้องหนึ่งว่าแม่นแท้ๆพุ่นน่ะ
น่า นอนางงามๆ
ตัวนี้ไข่เนี่ยไอ้วินก็สิว่าไข่เนี่ยนั่นบ่ เพิ่นเปลี่ยนแหม นั่น เห็นบ่
แม่นแล้ว
อันนี้เนาะ
แม่น
แม่นบ่นั่นน่ะ
แม่นไหม
วุ้ยสุดยอด ตั้งแต่ซับมามีโนนี่เราจะเทื่อเดียวเลย ส่วนต้มหน่อยวินเนาะ
นะครับ
ส่วนรุ่นที่เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเอาขึ้นรถไปเลยเนาะ
แม่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับแต่เขาคลิปมื้อนี้ว่านี่เบิ่งอยู่รถเป็นแบบใดแนวใด เบิ่งกลางๆคลิปพุ่นละ
อุ้ยเบิ่งที่ละหุ่นมีแต่น้อยใหญ่ๆ
รุ่นนั้นเอาไปเอาจักหน่อยวันหนึ่ง
รุ่นนั้น หน่อไม้สุกเอ้ยเอาตัวง่ายๆไอ้วินหลายอยู่
นั่นครับเอาไปส่วนมากจะไปเฮ็ดเผาเฮ็ดซุปหน่อไม้นะครับนั่น
แม่นจ้ะ
เผาไฟแล้วก็ ปอกเปียกเอามีดคมๆเสียนเห็นเป็นเส้นครับ
หาเอาแต่ตัวเป็นแปลนเพิ่นเนาะ ไปไว้รถก่อนหน่อยวินเนาะ
แม่นไปไว้รถกันครับเพราะว่าค่อนข้างน้ำหนักหลายนะครับ
เต็มตาใหญ่เนาะจ้ะ
นะครับรถเอามาใส่หน่อไม้มื้อนี้
เดี๋ยวเอารถไถเด้อจ้ะพี่น้องมาใส่เนาะมื้อนี้เนาะ
มาหนึ่งมาเบิ่งที่ใส่รถดิ
จ้า เทไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฟังนี่
เสียม
พี่น้องคนมาหาหน่อใหม่ไว้จ้ะกะวิน
เพิ่นมาหาเรายามป่าไปจัก
แม่นว่าจ้ะท่านี้เป็นนอนนั่งดินเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ นอนที่บ่ได้ทายเนาะจ้ะพี่น้องก็หลายอยู่จ้ะ
นี่นะครับ ไม้ตัวนี้ก็จะมากอครับเกี่ยวก็เอามานำอยู่
อ่ะ
กาพอพี่พวนสูงสูงกับกอเลยเนาะ
แม่นจ้ะไปหามาอีกหน่อยวินเนาะ
แม่น
ป่าจ้า
หาหน่อไม้ครับ ตัวนี้
เอาตัวนี้ไอ้วินจัดการเองจ้ะ
อยู่ครับอยู่แคบเนาะ
แม่นจ้ะเขาในบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องน้ำหลายแห้ง
น้ำค่อนข้างหลาย นี่ครับขุดแนวนี้เลย
แม่นบ่ล่ะ เอา ขาวๆเลยเนาะ
กึ่งนอน้ำ
เครื่องๆบ่ไอ้วิน เอา ให้ผู้สำนานเนาะจ้ะ น่ะ เรียบร้อย
ใส่ตาเลย เดี๋ยวไปแต่ง
<laughs> จ้ะ
มาหอดฟังจึงถึงพี่นะครับ นอนางอีกวันหนึ่ง
คิดว่าเด้อวินจักสีหนังบ่น่ะ
นี่นะครับ
เป็นแต่นอเพิ่นขึ้นมา
น้ำเพิ่นนี่หลายแห่งนะครับนี่ กิ่งฝอยเพิ่นนะครับ ก็จะเป็นน้ำ ลักษณะการเกิดเพิ่นนี่ก็สิมาน้ำเลยนะครับดอกเพิ่น เสียมก็จังคมอยู่หนึ่ง
เตรียมกลมอยู่วินแต่มือซับนี่บ่แม่นแฮะเด้ได้อยู่ หน่อไม้บ่สำนานยังว่าสำนานแน่แต่เฮ็ด
ทางในเห็นหนึ่งเป็นนอโพบ่บาน
เมียนจะอ้นสวนให้วินหลายแฮงเด้ออยู่นี่
พุ่นนะครับ พุ่น เอารถไถมาอย่างดีอะเอาไปนำครับ
ซับ เลงเลยเนาะบัดนี้เนาะ
พุ่นนอหนึ่งทางใต้เพิ่นเห็นบ่หนึ่งนั่น
บ่ถึงดอก
พุ่นน่ะ
ตัวนี้ได้อยู่
นอนั้นอุ้ย
นี่
ใหญ่แฮง
ตัวนี้นี่วินเนี่ย นี่ นอนสูงๆนี่แม่นแหงเลย
นอนแนวนี้ก็ซับไปหลายเลยครับบ่ได้ให้เบิ่งนำหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ซับให้เบิ่งนำวิธีลักษณะเพิ่นเป็นจังไดครับ ก็จะเสียไปแต่งอีกเทื่อนึงอยู่รถพุ่นละเนาะ
แม่นจ้า
หาหน่อไม้ไปนำแนมหาบักผีพวนไปนำครับ ไก่สิพอแล้วล่ะคือ <laughs> พุ่นนะครับเลี้ยงกันอยู่หน่อไม้
เดี๋ยวจังไปเอาเนาะ
เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มไว้จะกินยามแลงเนาะน้องหนึง
เงินจะยามเป็นหลายเนาะ
แม่นยามเพิ่นอึดนี่ก็เอาขายก็ได้ครับขวดละ20 40 บาท ถ้ารุ่นขวดโค้กขวดเป๊ปซี่บ้านเฮานี่ก็สิประมาณ40บ่น้องหนึง
จ้ะ
นอนหนึงไกลๆกันนะ น้องหนึงว่า
มาแล้วจ้ะอุปกรณ์เสริมจ้ะ
เอาเกี่ยวมาก่อเลยครับบ้าน
อุปกรณ์แนวใดก็บ่หู
สิได้พ้นบ่
ทดสอบเนาะ เอา
ก่อไต่ที่ละน้องหนึง
ก็ไต่
แม่นหมองกันอ่อนเพิ่นนั่นละเออ
โอ้จังสิ
เอาอีกแล้ว
พอดีตัดยอดเพิ่นออก
น้องหนึง เห็นบ่
เออฝาคือหองแต่นอบัดนี้นะ ไปป่ากับฝนห่ำมา ป่ากับฝนห่ำบ่ โอ้ยนี่เอาง่ายไอ้วิน
แม่นสูตรเด็ด
โอ้ยนี่ บ่ต้องซับยากเลยจ้ะ ก็เอาข้าวเดียว
ใส่ละหนึ่งหนึ่งหน่อไม้
นี่เด้
เห็นพอขมุมอยู่เพิ่นครับ
นี่ ไปข้างยังมาอยู่สูงแต่ หนัก ฮะ
เนาะนี่สินำลงมาเอาจนได้ครับ หน่อใหญ่หน่องามเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าผู้ทายอยู่ถึงพี่เด้อจ้ะ ให้ผู้ซับซับอยู่ลุมพ่อ
หน้าเสียมมาเต็มเลยครับหน่อใหญ่แห้ง สิได้อ้อมขึ้นไปทางพุ่นไหมนี่
อันเดวินนอนยาวๆขางพุ่นก็มีนั่น
เต่าปะ
บ่นั่นตัวแดงๆนั่น ได้ละบ่ เอาถ้าเบิ่งเพิ่นเอาขึ้นมาเลยเนาะจ้ะ อ้าวอู้หน่อบ่ใหญ่เลยจ้ะ เอาขึ้นมาเลยบาทนี่ แบกมาใส่รูปอีกแล้วจ้ะ เทเลยวิน เอา
บ่แม่นว่าจะเอาเต็มรถเด้ครับมื้อนี้เอามาเพราะว่าทางลำบากเนาะน้องนึงเนาะ
แมนจ้ะ
เพราะว่ารถนี้มาก็เป็นผลดีฮอดฟังโดมใหญ่เลยครับ
แมนจ้ะ
เอาใหญ่ตัวนี้ก็ คัดแยกออกใส่นอนังดินเนาะ นาน วันนี้น้องนึงนี่ พ่อละบักพี่พวน นี่หน่วยโลนเพิ่นนี่ เบิ่งหน่วย สุกเพิ่นก่อนนะครับเพิ่นโลน
นี่ใบเพิ่นในวิน
นี่บ่ใบเพิ่น
นี่ใบเพิ่น
บักพี่พวนสุกสีแดงเนี่ยนี่เลยนะครับที่มาของเอิญเฮ็ดละโงกแดงสีพี่พวนมันว่านี่ ตัวนี้หน่วยเละเลย นี่ทั้งในเพิ่นสิเป็นแนวนี้ครับ รสชาติหวานฉ่ำนะครับ นี่ หน่วยสุกเพิ่นนี่ครับ แต่ว่าตัวนี้โลนหลายมือละเละเดี๋ยวสิพาคืนเอานะครับ พุ่นนะครับ นั่นหน่วยเฮิมเพิ่นนะครับนั่นหน่วยสุกเพิ่น เดี๋ยวผมสิขึ้นนะครับขึ้นเอาลงมาให้เบิ่ง เป็นผัวให้เพิ่นนะครับ ก็ค่อนข้างสูงเติบนะครับ ประมาณ 10 เมตรนี่แหละครับบ่สูงแห้งนะครับ นี่ต้นเปื่อยก็จะขึ้นน้ำเท้าเพิ่นนี่แหล้วนะครับ นี่ครับแป๊บเดียวผมมาหอดหน่วยละ
อุ้ย พูนน่ะเทิงๆแบบหลายเลยจ้ะเอาให้วินเอาลงมาเนาะจ้ะเนาะ
อ่ะเบิ่งใกล้ๆเพิ่นเนาะ
จ้า แต่พี่น้องหลายขนาดเลย มาพร้อมสายฝนคือเก่าเด้อจ้ะไปปลาก็พร้อมสายฝน มา
เดี๋ยวจะเอาหน่วยเขากำลังไปให้เบิ่ง
เอาหน่วยเฮิมกับหน่วยเขียวเพิ่นนำเนาะ
อ่ะน้องนิ่งครับเด้อ
จ้า จ้ะพี่น้องสีสันของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ จะเป็นสีแดงจ้ะนี่ ผุดมาพร้อมฝนเลยเด้อจ้ะสีนี่กำลังสีเฮิมเนาะจ้ะนี่ สีเขียวก็มีสีเขียวก็ตำได้หน่วยสุกก็กินแซ่บจ้ะ นี่แหละจะให้วินลงมาสีให้เบิ่งเนาะจ้ะปัญหาเพิ่นลงมา แผนกปีนกกไม้ลงมาแล้วจ้ะ
ฝนก็ห้ำเลยครับใครอยู่ฝนบ่แห้งไปไหนน้องหนึ่งเนาะ
แมนจ้ะ
ฝนก็เศร้าแล้วครับ สิพาซิมเบิ่งครับบาน
เอาให้วินซิมเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
นี่นะครับ ผมมาเป็นตากล้องให้น้องหนึ่งซิม
คุณนะ
น้องหนึ่งบอกแล้วว่าเป็นจังไดทั้งในเนื้อในเพิ่น
นี่มันเกียให้เบิ่ง
เอามาซิมเลยหน่วยสูกเพิ่น
นี่
นี่ครับ ซิมสดๆอยู่ในต้นเลยนี่ครับ ลักษณะสีไข่ไข่เขาน้องหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ครับ รสชาติเป็นไงน้องหนึ่ง
เป็นนิ่มๆเนาะไอ้วินเป็นมันๆแล้วก็ มันเป็นรสชาติกับมีเปรี้ยวอมหวานน้ำเนาะ
แม่นครับลังต้นนั่นก็สิหวานเลยนะครับ
แม่นจ้ะ
นี่หน่วยเฮิมเพิ่นนะครับหรือว่าลูกคำหามเพิ่นเดิน
คือบักยางนี่แหละเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
มีต้นเครือหวานเครือสมเด้อจ้ะ
นี่เอาหน่วยเฮิมเบิ่งน้องหนึ่งจักหน่วยพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
นี่นะไอ้วิน แต่หน่วยเฮิมตกเป็นแนวนี้
สินิยมมาไปกินกับพริกเกลือครับ
นี่จะเป็น
ตัวนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วบ่เฮิมแห้ง
แม่นจ้ะแต่ว่านี่จะเป็นขาวๆเนาะ
แม่น
ติดอยู่
เฮิมนี่สิ
ตัวนี้สุ่มไหมวิน
นั่นแหละกินกับพริกเกลือนี่ ดิบกว่าเก่าครับนี่
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ดิบแห้งนี่สีเขียวหนึ่งแกะเบิ่งทางใน
ตัวนี้ตำเนาะไอ้วินเนาะ
แกะทางในพ่อพี่น้องเบิ่งผู้บ่หูเนาะ
ตัวนี้เก็บได้อยู่
ทางภาคใต้เพิ่นเอิ้นลูกนมวัวเพิ่นว่าครับ
นี่
ตัวนี้ในบ่ทันดำอยู่หนึ่ง
มี
ขนาดแซงเดียวกัน
เมียนพวกตัวนี้เพิ่นจะเอาไปตำเนาะน่ะ
นี่นะครับถ้าเพิ่นแก่จำหนึ่งในเพิ่นสีดำ
เมียนจ้ะ
นี่แหละนะครับ นี่แก่เบิ่งหน่อยนี่เบิ่งหนึ่งนี่
ตัวนี้
ลักษณะหน่วยดิบที่แก่เพิ่นนะครับ
แกะออกบ่ไหลวินโอ้นี่ นี่เด้ในดำๆตัวนี้ไปบวมได้หน่อยวินเนาะ
ในสีดำเนี่ยนี่นะครับ แม่หน่วยซุปเพิ่นก็สิ นี่แหละครับ
งามๆเนาะ
กองแนวนี้
โอ้ยสี สดใสกับเสด็จเอาเป็นพ่วงเพิ่นใส่ในกระตาเนาะ งามๆเนาะจ้ะเนาะ
นี่นะครับ หลายเลยครับนี่ เหลืออีกก็เหลือหลายครับนี่บางหมองเพิ่นเอาไปใส่เบ็ดนำนะครับปลากินพืชก็มากกินนะครับนี่
เนียนจ้ะ
หน่วยแดงๆสีแดงสีอันนี้
โอ้สีสัน
เอาไปช่วงนี้ก็ค่อนข้าง
นี่เด้วินตัวนี้ตัวนี้
มีหลายเนาะหนึ่งเนาะ
เมียนจ้ะแต่เป็นน้ำริมโดมเนาะพี่
เป็นผลไม้ในธรรมชาติประจำถิ่นครับ
มึงเนี่ยคนน่ะ
หมากผีผวน
งามแห้งสีเพิ่น
แดงจึงครึ่งเลยไปบ้านนี้
ฮะ น้องนึงจะเก็บใส่กระตาหน่อยวินเด็ดเอาแต่อันนี้เพิ่นเนาะบัดนี้เนาะ
ฝนก็สิมาอีกแล้วปะครับบ้าน
จ้ะ
เอาบักผีผวนแล้วก็มาเอาหน่อไม้อีกครับ หน่อนาง ถ่ายแต่หน่อนางนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
โอ้ยบ่แม่นนางไอ้วิน
นาง
นางอยู่ นางเครื่องนึง
นางหน่อย พุ่นเดินข้างพุ่นอีกพุ่น
จ้ะ
ต่าง หน่อนาง สิมักน้ำดินทรายนะครับ
แม่นจ้ะ
มีพี่น้องถามมาที่คลิปก่อนนี่เป็นว่านอไลมีบ่หนึ่งแถว แถวนี้บ่มีนอไลเนาะครับ
แม่นจ้ะ บ่เห็นบ่เห็นนิดหน่อยวินเนาะ
แม่น
ได้เลย น่ะ
งามๆเลยครับ
มันคือขาวแห้งแต่ตัวนี้ คุณน่ะ
ขาวจั๊วะเลยครับ
โอ้ย ใหญ่ๆเลยเนาะ
พี่อีกหนึ่ง หน่อนางดิน
โอ้ตัวนี้แล้วสิฝากวินเลย คิดว่าเนาะ
เพิ่นอยู่นอกกอนะครับเพิ่นนะ
แต่ก็
ถือว่าหนอกเนาะ
เมียน จ้ะ
เพิ่นนะ
โอ้ ใจนอสิอ่อน
ยับขึ้นมาอีกจักน้อยนั่นแหละ
โอ้ย โอ้ย นี่ เฮ้ยแบบสะใจแห้งๆเลยนี่
ตัวนี้น้อยใหญ่ครับ
อุ้ย ที่ไหนดิ คุณน่ะ อุ้ยตัวนี้ นอเพิ่นเนาะ
ใหญ่แห้งหมดตรงนี้
เอ้ย บางทีไหลบิน จากสามได้ ตัวนี้ หนอยังหนอเนี่ยนี่
เอาตัวนี้ก่อนหนึ่งเกี่ยวบ่ตัวนี้
นี่ละไอ้
หรือเสียมเลยวะ
เนี่ยเลย น่ะ
นี่ก็เป็ดหน่อไม้ดอง แน่นดีคือกันครับ
ตัวนี้
เนื้อได้หลายพร้อมเนาะน้องหนึง
แม่นจ้ะ
ตัวนี้มันน้อยนางบ่
น้องนางหรือนอเต่า
อุ้ยนางเป็นได้นิน ที่ไหนอ่อนแห้งเลย
โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะพี่อีกอีวิน พี่
ตัวนี้ขึ้นมาสูงกันละ
โอ้ยบ่แม่น โอ้ย มีแต่ใหญ่ๆ
แหลมๆหันหนางมันวะ
นางด้วยเต่านี่ เต่าละไอ้วิน
เต่าปล่อยเพิ่น
เอา เต็มรถแล้วจ้ะพี่น้องพุ่น เฮ้ยหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้สมกับ
ไม้ สดๆเลยครับ
หน่อต้มเนาะจ้ะ
พี่พวนก็สด
<laughs>
นี่ก็ตายอีกบนนึง
จ้ะ
มาหน่อไม้เต็งนะครับผมพันในซีมอยู่นะครับ ข้าจะฝนห่ำมาหัน
โอ้ยสีเพิ่นนี่สดใสแห่งใดวิน
ปอกออกแล้วนะครับก็สิประมาณนี้ละ หวานอมเปรี้ยวนะครับ พิจารณาเฮ็ดแจ่วมานำแล้วหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะจะไปเฮ็ดอยู่ไรเป็นอยู่บ้านพุ่นน่ะ
หวานครับ
บ่แม่นหิวข้าวบ่
มันหวานเย็นๆ
<laughs>
แต่ว่าคันบ่แดงแห้งนี่เพิ่นสิออกสมหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะหน่วยเฮือมเพิ่นเนาะ
ซ้ำครับหวานอมเปรี้ยว แต่น้ำบานพ่อแม่พี่น้องมีก็หากินเบิ่งครับ
แม่นจ้ะเป็นผลไม้ป่าที่เกิดตามธรรมชาติน้อยวินเนาะ
แต่ว่าค่อนข้าง แม่นแต่ว่าค่อนข้างหายากที่นวลแดงๆนี่หวานกว่าครับ สิหวานหอมเลย
สุกเพิ่นเที่ยแล้วจ้ะ
นี่แหละครับตอนนี้ก็เวลา 12:41 น.แล้วนะครับนี่ เอารถมาใส่เอาเลยมื้อนี้รถนี้รถน้องสาวนะครับ รถน้องสาวน้องเคยบ่วินบ่ได้เอามาแต่บ้านบุญทลีกเด้อครับ เอารถ กระบะมานะครับมาจากบุญทลีกก็ได้ ไปเบิ่งผลงานน้องหนึ่งกันเลยนะครับมีหยังแหน่มื้อนี้ครับเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่แหละนะครับน้องหนึ่งก็มาจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเป็นไงน้องหนึ่ง
จักสิว่าจำได้วินสุดยอดความหมาน
นี่นะครับ ก็บ่ได้ถ่ายเบิ่งเบิดซุนอนะครับนี่ เป็นหน่อไม้ไผ่ป่าจากธรรมชาตินะครับเทิงนอนางดิน นอยาวแน่นอเผานอเซียนเนาะ
แม่นจ้ะเฮ็ดหน่อไม้สมเนาะ
หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองครับ
ตัวนี้ก็มักพี่พวนจ้ะ
พิเศษผลไม้ ตามฤดูกาล
ตากลัวๆเลยจ้ะ
แม่นครับ ผลไม้ตามฤดูกาลของเรานะครับ บักผีพวนหรือว่าบางหม่องเดือนลูกนมงัวนะครับนี่
แม่นจ้า
แล้วนะครับ คักเนาะวันนี้พามา เบิ่งของป่าบ้านวานวินนะครับ
แม่นจ้ะ
อยู่อำเภอเดชอุดมนี่แหละนะครับเขตตำบลตบหู
ส่วนมากท่านี้ก็ จะเป็นหน่อไม้เนาะไอ้วินเนาะหลายเนาะหน่อไม้ป่าหน่อไม้น้ำริมโดมใหญ่เนาะ
แม่นจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่แหละนะครับ ก็เป็นป่าธรรมชาติน้ำริมโดมนี่แหละครับสองฝั่งริมโดม ชาวบ้านแถบนี้ก็หากินกันกินบ่หวาดบ่ไหวเนาะหนึ่งยามนี่เนาะ
จ้า แล้วเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งกับไอวินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้เนาะจ้ะได้หมากไม้ผลไม้ป่าตามธรรมชาติเนาะจ้ะเป็นหมากผีผ่วนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะกะหมานสุดยอดเลยจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถืกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอวินเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าไผ่มื้อนี้นะครับ ป่าหน่อไม้ไผ่ป่าในธรรมชาติลำโดมใหญ่ ก็มื้อนี้ก็มานเทิงหมากไม้ตามธรรมชาตินำนะครับเทิงหนอนางดินหนอทั่วไปนะครับ คักนะครับมื้อนี้จนเดี๋ยวรถมาใส่เอาพุ่นละครับหลายแห่งครับก็สิเอาไป เก็บไว้นะครับเฮ็ดเป็นถนอมอาหารไว้ถ้ากินยามเพิ่นบ่มีพุ่นละครับยามแล้งนะครับ ก่อนจากกันนี้นะครับขอขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาในรายการนะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เป็นประจำขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยร้ายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ ไปน้องหนึ่งห้าบาน
ไปจ้ะกลับบ้าน